โค้งนี้เรียกว่าโค้งแจกแจงปกตินะครับ ซึ่งแน่นอนตรงกลางจากเดิมที่เป็นคะแนนเฉลี่ยถูกไหมครับ เมื่อเราทำเป็น Z score คะแนนเฉลี่ยเท่าไหร่ Z score ณตำแหน่งนั้นก็จะกลายเป็นอะไรครับ เป็น0เพราะนั้นคะแนนเฉลี่ยจะมี Z score เป็น0นะครับ ถ้าคุณสอบได้เท่ากับคะแนนเฉลี่ยพอดี Z score คุณจะเป็น0นะครับ โอกาสที่เราจะสอบได้คะแนนมากกว่าค่าเฉลี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ แน่นอนในการสอบครั้งหนึ่งหนึ่งเวลาเราสอบเนี่ยมันก็จะมีอยู่2ผลลัพธ์ก็คืออาจจะได้คะแนนมากกว่าค่าเฉลี่ย หรืออาจจะได้คะแนนน้อยกว่าค่าเฉลี่ยถูกไหมครับ เพราะนั้นทางขวามือเนี่ยจะเป็นคะแนนที่มากกว่าคะแนนเฉลี่ย โอกาสที่เราจะสอบได้คะแนนมากกว่าคะแนนเฉลี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าพูดถึงความน่าจะเป็นหรือโอกาสคงจะตอบเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องตอบว่ามีโอกาสเป็น 50-50 ถูกไหมครับ 50%ก็คือมีโอกาสได้คะแนนมากกว่าคะแนนเฉลี่ยอยู่ 50%หรือ 0.5 ส่วนอีก 50%คือเราอาจจะสอบได้คะแนนน้อยกว่าคะแนนเฉลี่ยก็ได้นะครับอีก 50%ซึ่งรวมกันแล้วเป็นค่าความน่าจะเป็นคิดเป็นอะไรครับ คิดเป็น 100%ซึ่งไอ้ 100%ตรงนี้ก็คือพื้นที่ใต้ส่วนโค้งนั่นเอง มีป๊อปเป็น 1 หรือ p เท่ากับ1นะครับ ถ้าในกรณีที่คิดทั้งส่วนโค้งนะครับ คะแนนขวาสุดตรงนี้ก็จะเป็นคะแนนของคนที่ได้คะแนน top หรือคะแนนสูงสุดนั่นเอง ดังนั้นถ้าเราสอบเนี่ยโอกาสที่เราจะได้คะแนนน้อยกว่าคะแนนของคนที่ได้คะแนนสูงสุดเนี่ยก็จะคิดเป็น 100%ก็คือทางซ้ายทั้งหมด อย่างนี้เราเรียกว่าการหาพื้นที่ใต้ส่วนโค้ง เพื่อจะไปบอกค่าความน่าจะเป็นทบทวนกันอีกรอบนะครับ ตรงกลางคะแนน Z score คือ0นะครับ โอกาสที่เราจะสอบได้คะแนนมากกว่าคะแนนเฉลี่ยคิดเป็น 50%ครับ โอกาสที่เราจะสอบได้คะแนนน้อยกว่าคะแนนเฉลี่ยเป็นอีก 50%ซึ่งรวมพื้นที่ใต้ส่วนโค้งทั้งหมดก็คือ 100%คิดเป็นป๊อปเท่ากับ1หรือความน่าจะเป็นเท่ากับ1นั่นเอง แต่โดยปกติแล้วนะครับ โดยปกติแล้ว ข้อมูลเนี่ยที่มีการแจกแจงปกติเขียนเป็นสัญลักษณ์ว่า n normal distribution probability mu sigma square sigma square ตัวนี้ก็คือความแปรปรวนนะครับ จะมีการกระจายของข้อมูลออกสองข้างเนี่ยไม่เกินบวกลบ3ซิกมานะครับ ถ้าเราไปพลอตเป็นกราฟ ก็จะบอกว่ากระจายไปทางขวา 3 เท่าของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ แล้วก็กระจายไปทางซ้ายอีก 3 เท่าของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ซึ่งไอ้3ซิกมาตัวนี้ก็คือ Z score นั่นเองนะครับ ก็จะมี Z score 3ซิกมากับ Z score ลบ3ซิกมาดังนั้นพื้นที่ใต้ส่วนโค้งนะครับ ที่มันมีการกระจายออกจากค่ากลาง ซึ่งจากรูปนี้เป็นการกระจายออกจากค่ากลาง Z score เท่ากับ0ถึง Z score ถึง3เนี่ย ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ใต้โค้ง ซึ่งมันมีค่าความน่าจะเป็นที่สามารถตอบได้จากการ integrate นะครับ นักศึกษาต้อง integrate พื้นที่ใต้กราฟตัวนี้จาก Z score 0ถึง Z score 3 ซึ่งมันเป็นเรื่องของแคลคูลัสที่ค่อนข้างยากนะครับ ดังนั้นนักสถิติเนี่ยจึงทำการ integrate พื้นที่ให้นักศึกษาแล้ว เพียงแต่ นักศึกษาเนี่ยต้องนำข้อมูลดิบเหล่านี้ไปแปลงเป็น C score แล้วไปเทียบในรูปของตารางเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นเรามาดูว่าถ้าคะแนนมีการกระจายออกทางขวา 3 ซิกมาหรือทางซ้าย 3 ซิกมาก็ตาม มีค่าพื้นที่ใต้ส่วนโค้งหรือความน่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับ เราไปดูได้จากตารางนะครับ เราจะไปดูได้จากตารางที่นักสถิติได้ทำการ integrate พื้นที่ให้เราแล้วนะครับ เราเรียกว่าตารางแจกแจงความน่าจะเป็นปกติมาตรฐานหรือ C table นะครับ ซึ่งถ้าเราดูรูปนะครับ ดูรูปพื้นที่ที่แรงเงาเนี่ยจะเป็นการกระจายของ C score จาก 0 ถึง C ใด ๆ พื้นที่ที่แรงเงาก็คือความน่าจะเป็น ไอ้พื้นที่เหล่านี้ครับ ดูได้จากทศนิยม 4 ตำแหน่งดังตาราง คุณครูมาอธิบายตารางนี้ก่อนนะครับ หัวตารางตัวนี้ตรงนี้เป็น C score ในแนวตั้งนะครับ ในแนวตั้งแถวแรกตัวนี้คือ C score ทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับ เป็น C score ทศนิยม 1 ตำแหน่ง ก็ไล่ตั้งแต่ 0.0 0.1 ไล่ไปเรื่อยถึงอะไรครับ ถึง 3.0 นะครับ ส่วนแนวนอนจะเริ่มตั้งแต่ 0.0 0.01 0.02 ไล่ไปเรื่อยจนกระทั่งถึง 0.09 ตรงนี้เป็น C score ทศนิยมตำแหน่งที่ 2 นะครับ เวลาเราต้องการหาพื้นที่ใด ๆ เช่น สมมุติว่าคุณครูต้องการหาพื้นที่ที่ C score มีการกระจายออกไปทางขวา 1.57 area เขาจะเท่าไหร่นะครับ C score 1.57 นักศึกษาก็มาดูที่แนวตั้งครับที่ 1.5 เห็นไหมครับที่ 1.5 นะครับ แล้วก็ในแนวนอนไปที่อะไรครับ ไล่แนวนอนไปที่จุด07 เพื่อผนวกกันกลายเป็น 1.57 นะครับ นักศึกษาก็ไล่ไปดูค่าตัวเลขในตาราง จะพบตัวเลขในตารางเป็น 0.4418 นะครับ 0.4418 ก็คือค่าความน่าจะเป็นของข้อมูลที่มีการกระจายจากค่ากลางออกไปทางขวา 1.57 นั่นเองนะครับ ลองไปดูตัวอย่างต่อไปครับ สมมุติว่าคุณครูต้องการดู C score 0.74 ว่า area ของเขาเท่าไหร่ครับ 0.74 นักศึกษาก็ไปดูแนวตั้งที่เท่าไหร่ครับ ที่ 0.7 นะครับ ดูแนวตั้งที่ 0.7 แล้วก็ไปแนวนอนที่อะไรครับ ที่จุด04 แล้วก็ไล่มาดูครับว่าผนวกกันแล้วได้ค่าพื้นที่เท่าไหร่นะครับ พื้นที่ก็เป็นเท่าไหร่ครับ 0.2704 0.2704 หรือ 27.04% นะครับ คราวนี้มาดูค่าที่เราต้องการก็คือ C score 3 กระจายไปทางขวา 3 ซิกมาหรือกระจายไปทางซ้ายก็ได้ครับลบ 3 ซิกมา area เขาเป็นเท่าไหร่ครับ เพราะนั้น C score 3 อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือ C score 3.00 นั่นเองถูกไหมครับ เพราะนั้นค่าความน่าจะเป็นก็จะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ 0.4987 นะครับ 0.4987 กลับไปดูที่โค้งของเราครับ ดังนั้นพื้นที่นะครับที่มีการกระจายจาก C score 0 ถึง 3 ซิกมาเนี่ยคิดเป็นพื้นที่ 0.4987 หรือ 49.87% นะครับ อธิบายได้ว่าโอกาสที่ข้อมูลจะกระจายเท่ากับ 3 ซิกมาเนี่ยคิดเป็น 49.87% นั่นเอง เช่นเดียวกันครับ ถ้ากระจายไปด้านซ้าย ด้านซ้ายนี่คือลบ3ซิกมา area เขาเท่ากันครับ เพียงแต่สัญลักษณ์ติดลบคือกระจายไปทางซ้ายนั่นเองนะครับ ซึ่งกระจายไปแล้วเนี่ยเราคิดพื้นที่รวมกันครับ จับรวมกันก็จะได้เป็น 9974 หรือ 99.74% นะครับ โอกาสที่คะแนนจะกระจายออก 2 ข้าง บวกลบ3ซิกมาคิดเป็นค่าความน่าจะเป็นคือ 99.74% ในส่วนที่เหลือที่หายไปอีกเล็กน้อยยังไม่ถึง 100% นั้นคือส่วนปลายนะครับ ส่วนปลายอาจจะเป็นข้อมูลที่มีการ error ออกนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในห้องห้องหนึ่งที่มีการสอบเนี่ยอาจจะมีบุคคลที่คะแนนเกินมาตรฐานกระจายจากค่า C score 0ออกไปมากกว่า 3 ได้แก่พวกอัจฉริยะทั้งหลาย หรืออาจจะมีคะแนนที่น้อยมากกระจายออกจาก C score 0เกินลบ3ไอ้พวกนี้ก็คือพวกที่เรียนไม่เก่งมากนะครับอาจจะสติปัญญาไม่ค่อยดีเป็นต้นแล้วเขามาอยู่ห้องเดียวกันนะครับเป็นต้นนะครับ คราวนี้เราไปดูครับโดยปกติเนี่ยข้อมูลจะมีการกระจายออกจากค่ากลางบวกลบ3ซิกมาอธิบายจากพื้นที่ใต้โค้งดังรูปนะครับบวกลบ3ซิกมาแปลว่ากระจายออกไปทางขวาเนี่ยเป็น C score 1 C score 2แล้วก็ C score 3ส่วนติดลบก็คือ C score ลบ1 C score ลบ2แล้วก็ C score ลบ3นะครับดังนั้นถ้าเราต้องการหาค่าความน่าจะเป็นหรือพื้นที่ใต้โค้งในโอกาสที่คะแนนจะกระจายออกไปจาก C score 0ไปทางขวาคิดเป็น1ซิกมานะครับก็คือพื้นที่ที่คุณครูแรงเงาเนี่ยเราเรียกพื้นที่1ซิกมานะครับพื้นที่ที่กระจายทางขวาไป1เท่าซิกมาเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ก็ได้จากการอะไรครับได้จากการเปิดตารางนักศึกษาก็ไปดูที่ตารางครับคิดที่ C score 1.00 นะครับพื้นที่ตรงกับเท่าไหร่ก็หยิบค่านั้นมาอ่านก็คือเท่าไหร่ครับในที่นี้คือ 0.3413 นะครับ 0.3413 หรือ 34.13% นั่นคือโอกาสที่ข้อมูลจะกระจายออกมาทางขวาคิดเป็น 1 เท่าซิกมาเช่นเดียวกันครับถ้ากระจายไปทางซ้ายก็อีก 3413 นะครับ 0.3413 ถัดไปครับคะแนนที่กระจายออกมาจากทาง C score 0ถึง2ซิกมานะครับ C score 0ถึง2ซิกมาโอกาสที่คะแนนจะกระจายไปคิดเป็น 2 เท่าของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่าไหร่นักศึกษาก็ต้องไปทำไมกันเดิมครับต้องไปเปิดตารางก็ไปดูที่อะไรครับ C score 2 C score 2เนี่ยพื้นที่จะกลายเป็น 0.4772 นะครับ 0.4772 คิดเป็น 0.4772 เราก็มาใส่ในพื้นที่นะครับเช่นเดียวกันครับกระจายไปทางซ้ายเราก็มาใส่ในพื้นที่ทางซ้าย 0.4772 นะครับถัดไปค่าสุดท้ายตัวนี้เราเปิดตารางไปแล้วนะครับที่3ซิกมาก็ 0.4987 ไม่ว่าจะเป็นทางขวาหรือทางซ้ายก็ตามนะครับตัวนี้คือการทำนายการเกิดขึ้นของข้อมูลจากการใช้ C score หรือเราเรียกว่าการหาพื้นที่ใต้ส่วนโค้งนั่นเอง